这考不高，一年就八万一年。啊、嗯！啊！喂，我呢？呃，人， สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมากินพัดหอยคอลมน้ำกันแกงปรากฏอีกพ่อแม่พี่น้องแซ่บแห้งแซ่บแห้งแกงรอบรอบที่สองมามาเขามากินน้ำกันไปติดปลากันได้ขี่เก่าอีกมันนี้ได้สิบเก้าตัวปรากฏ

กินที่ร้านี่นเนาะขว่ากะเหิวแช่จิ speaker, a roommate, a the the ๋วว่าขวดนะเพชรจังเขียบหมูบุเมเบนเดี่ยพัดกินเข้าวกินนิดๆกินนิดเดียโอ้ยกินจะได้ก็กินนะเนาะใช่เพราะกินจะได้ก็กินได้สบายดีสบายดีพี่น้องมากินขวดพัดหอยน้ำกันแล้วก็แกงปลากด เปี่ยวหมูกับข้าวตอนเที่ยงนะนี่สิบสองโมงนะแต่ชาวอังกฤษเขาเนาะโอเคพี่น้องมากมามากินอะไรตึกบปึ๊ตึกกันจะบวนเป็นติดบกรบอกไก่หรือกระบอกไ่พี่น้องเส้ากวนในที่เนาะกินข้าวก็คือไปกินเบิร์ดเมอร์บันได้กินข้าวตอนเช้าวอังกฤษพ่อข้ามมากินกันมาก

เสร็จนะมึงกระเพาะกระเพาะเผ็รเผ็ดแต่ใจเป็นบ่กินไหนกินแกงปลากคตระก่อนเอาใจมืมม

มานวก,กระแช้กระแชกคุณดังกระจาบ,บคนคิด่อระาสกระจายัไบ้า้รจะองเนื้อเขาลจะกองเขาพลงังทำอยู่้เนื้อเให้คนซื้อลายเซนมาตึกโสขายลายเซนต่าดันในแพไ้ลายเนต่างดานัน,น,นดมัน มันเื่อู่ในบได้ผมมีได้เพยซ้อบตึ้เบด็ะบดขาวคายเงี้ยปลาคตั้งรัดตั่มากไปซื้อย้อนก็ไดอือช่วยมือหนึ่งมือนึ่งมือนึ่งแพงนะผมแ่อกเดี๋ยวุจะติดมากี่งเพราะกระแสมันหับเพพี่น้อง ปเองนะครเพ็ดเองตัวกินก่อนออไปกินน้ำรังจิตใจคุณมาเพเ็ดเป็ดเพ็ดเป็ดเองเพ็ดเองเพเงเ็ดเพ็ดวอเบ็ดบบ้นานเนยพ่อห่มเนน้อง <laughs> ม่มิธีพิธีพิันหรอ่พอบ็บันบันอยู่เบ็บันบันคิปธรรมดาเออคิปโฉคิปอย่างงี้กคิปเป็นคิดไปอไยเ้พี่ให้น้องเ็ดเห็นเลื่อพงวงโัดวเลยี่ะไปตามประเทศหาแบบทยน้อหาอยู่กินแบบใดบ่บุกนาน ดันเขกนกนมมากจะเป็นมึงด่ดวมึงดามึงไท่ก็จะเห็นมอาดีจันไรกิน,กน,กนยังไงใช้ที้บิดเถื่อนที่ร้ายขีไทยเป็นกระเบนขึ้นกันมีมีร้ายไทยกันร้ายเขจะยังมีมาหาอยเลยหมดปัจจักู้ติดตาม เอาเงิมไหมติ๊กปลาแล้วบางตะกั่วแกงกระเสบพี่น้องเลยแกงปลาเสบมันเสะมือเลยพี่น้องสีแกระนี่หมักเว็ดจับมือเสะมือสี่กระแสนี่ยังไม่ส้มแกงใส่ผักกาดโมันก็สุดยอด กระดพอดีแกงพอดีแกงตุ้ใหญ่เด็กกรบอน้อยพอดีใหญ่ได้เด็กบอมากนักพอดีตัวจำเคนจำเคนพอดีทีมันอ่อนดีเนาะตุ้ใหญ่ทีใหญ่ ป้าน้องนี่บวกข้าวพี่หนุ่มก็จะมาอยู่แม็กิแกนอยากข้าวหมงมาจะแม็กิแกนว่าว่าจะข้าวเราแค่กบานพล่งอยู่บราม่มีเวลาเก็บกบานนุ่งชีเดือดกับบาลข้าวดูอย่างก่อนมิสโกชิมมิสโกชิ ปข้าวปลาแล้วมันข้าวกัยังไงปลาข้าวบดดแต่วะเนี่ยมันนีแซ่บปลาอันนี้มันโบข้าวมันไมีกินมันมีกลิ่นนะแก็จะจุ่เบ่ยนี่มันจุยบัยจุยบ่ยดูรัตเม็กซิกันเขามากินว่าเนื้อข้าวเห็นบอ มาแล้วไงเขาลูกินฟงเนะให่อ๋อตัวใหญ่หนะหยาบโอ้แซ่บเลย่อแม่ชอบมาข้าวตัวใหญ่ตัวหญ่ใหญ่ปลาช่อนเนียที่เราเาไปเอาไปปลาช่ันก็เอาไปหนึ่งสองตัวนี่ม่ชิัน ตัวแบ,บ๊กซขาวเนาะตอายีคุณนุชช่องตที่ดูไปเอาอยู่เนี่ยเอายังยังเอาไม่เอาอยู่เอาหมาูหูกินเนียนปลาแช่มันก็กินนิบว่ากินว่เป็นตอนนี้เรากินชุกนะกินชุกคือปลาแช่ค่ะปลแซ่บมันจะได้เขาบอกกินนิบเนาะให้เจ้ากินกน,น,บน,นิบนะค่อยๆกิน มัดหอยบกินด oh, right ิบโอ้ตัวแสบกว่าไหเนาะัดหอยจ้าของเมานีผัดหอยกว่าผัดหอยจะแสบบกเมาแน่หมักเผ็ดหอยสดซื้อหอยกรมนี่ข้าเที่ยง ปจะหกโมงกจะสามสบโมงพอดีมาตัวหมาคนหลังเพียวเขาไปทงเด็กทำอะกบอกเด็กหอนบายใจหน่อยพอดีเ oh. ้อะมันดับจะแต่นั้นต้นไมาป่าพม่นตัวน้อยเด้พม่าพร้องสายเบ็ดสามสิบสี่สิบเผาขาดเลย ตัวมันขาดเนี่ยจักปลายอย่างนี้บานเห็นตัวมันเนาะมันดึงพูดบาดเดือวตุ๊บรากฏอย่างบยางกได้นะตัวมันดึงครับว่าบ่แม่นะมันดึงตัวน้องชิต๊น้องพ่แม่อกปลามันหูสายเพิ่งขาดมันกือบหูนะดึงเอาปัะนเต้ มาเข้าตรงมาอ้กีฬาจะแบบบาบานี่มันเสแห่อบเสนกีลาหน่อยนึ่งบาวาในสองปปดนะพี่น้องพ่อบ,บอพ่ออะไเด้วยจะกินลาเอ็มียงเป็นห่วงกีาเป็นเมียกับเป็นห่วงคือการโัวแม่พี่น้องเฮ้ยบักกันกินได้เือะไลยแต่ว่าจะกินไลา์ก็อคอยกบ บัดกันจะซัดก่อนบหมกเลยจังได้ข้าวอจะกินหน่อย,ย,ย,นนยได้กินนี่ชวนได้กิน,นของกินนี่นข้าวในคลิปกินได้น้อยไงพื้นกินนี่ข้าน้อยมากกินเรื่องกินมาเป็นไมน่ได้อยู่ นอเป็นบ้านบๆก็กินทั้งเกดบ้างจะของกินได้จำหนึงงงนงง่งกินจำหนึ่งทั้งเกเบ้างกินหนึ่งจำหนึ่งมันโอเคบเ่เฮากระแข้งแห้งเขนมาบ่เนี่ยเขาเห็นเพื่อนคนนี้หรอกครือแดดก็กินน้อยๆคือเบาหขนาะว,าว,าวาันนี้มันกรแข้งแห้งมันอ่อนแออ่อนแอย่างกาไปสิบรอนทั้งเกดกับสีบรอนทอดๆก็เลยบอกว่ากินไปอีก เนี่ยหนึ่งกินบึงบมันโอเคบอกกินทำนี่เขาอโอเคแ่กินไปเลยเดือดมอยว้าแล้มันขืนน่นั่นมันพัยากนยทำไมน้องเดือดแล้วข้นนะจ้องจ้บ่อยแล้วก็ข้นครับแต่บ้านเราว่างนั่นแหละแต่ได้เป็นอย่างแต่พอเป็นนี่เราว่าง ขับรถไปซื้อก <c oughs> ระมันโบวิงบบเวียนกับแสดงว่ามันโอเคเอ้าจันนี้นะกระมบนโบเวียนขับอะไรก็เป็นถอยครับพอกระทำไปต้องกันสองคนครับขับรถเป็นมืนอสองเป็นกีกยว์นะไอ้พวกพ,พี่แจ้งเกตเนาะยุดหลงรองมากขับเอง เป็นเมนั่นมันก็บโดนดอกมันขึ้นข้าเดียวมันก็ลงเนาะบดเดนมาบดมือบดขึ้นคือบางคนแรกแค่จะขึ้นบดมือบดขึ้นนี่บ่ขึ้นหอกสองสามชั่วโมงก็ลงล้วนี่น่ะกินยาใส่กรูถ้ามันหููจักวันนี้นรับผัดมีเค็มแท็กมันตลอดได้ล่ะแทกเบิ่งมันขึ้นเน้อมันลงเค็มมันขึ้นเท่ากับบุกินผมไม่เป็น ทนแท็บมึงมันขึ้นเนาะรู้จึกว่ามันพิวดองตัวเองมันขึ้นแยดแก้มมึงโอ้มันขืนแล้วเนาะแล้วก็ซักยาใส่กราตนุนเครืเคลื่อตัวเองนี่เัอะนะยาเบาออกจากกระตรนนะุนหรือว่าอยู่เพื่อนเนี่ยแล้วแล้วก็บรรยากยากินเนียนนำตุมเครือ่อกระหอบจอกหนึ่งก็น้อยมันกล็ลง ลงมาปก,กติมันก็บลงลายเดี๋ยวมันก็นปก,กติเขากินบอก,กินลายนี่ใช่เราเคยก้องห้องเดี๋ยายพี่น้องกันระบ,บัยรบายตัวนี้ละผู้ใด้สิ่เป็นมันขึ้นลายฮอดหกร้อยเจ็ดร้อยอย่าลืมพ่อแม่พนะี่น้องนั่นกระเทียมมนะันอะบอกให้กินลายนิ่มหนึ่งบุหงงิ่มเนาะกินน้ำลงแบบ ลงไหลเนะพี่น้องอันนี้ลงไหวอีกไหวนะระวังเอาก้องเอาคงกินบอกหอนเงียบดอกะนิดน,น,น้อยตัดเพื่อทำมันอันใดชีเ่าหน่อยอดีเนี่ยมันกระปุกห,หน่อยอดีน่ะหัวหนึ่งตัดชี่ชวนนั่นแหละหัวหน่อยนะงเงียบน้อยนะไปกินเงียบใหญ่ปะโตเจา้าลงไหไวขนาดเด้คิดขน้อยเลยสั่นกระโปงขับเลยนะอันนี้บอกกันบอกคนแหมข้าเจ้ากินข้าเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้ยัอยงอยู่เนาะ ตะเกียรเป็นใจบิบางๆอยากเขาอยากนั่นอยากนี่แล้วอะคนแม็กเราต้องเป็นนี่ต้องจ้องจ่อยมันออกมันเป็นหลายวันนี่มึงกินยั้งเมื่อัินอะไรกูนี่อยากกูอยากกินอยู่มาเอาเที่ยนไปเลยพ่อแม่พี่น้องน่ามาเอาเที่ยนดูก็ได้บอกว่ากินจังที่กินมึงกินกินได้อยู่นะกูกินมาได้กินได้แห้งขึ้นได้ไง คือนน่าจะสักทีเด็ดเออต้บงอกินหลายใหกินแจ้งนอนก่อนให้ลองกินเมื่อก e ี้น네ี้เมื่อกี้ินแจ้งนอนอย่ากินหลายกินหลายเจ้าสีอันตรายอันนี้มันลุกไปอยู่ได้แล้วเพื่องเขาห่อเด้อผมแอบไปนอนเขานอนมาเลยก็ต้มต้มแล้วก็ใส่ตู้เย็นเนี่ยผู้ใดเป็นมาบ้านเนี่ยนองเห็ดเมื่อกี้พี่น้องเด้อ ขาบุญินหุ่งจิตน้ำเตื้อส้ห้อตัวนี้แก้ได้นั้นกับก<ม>ั่ขอโทษพี่น้องการหัวปลาขอโทวด้วยพี่น้องเด้อขอโทษข้อไัยพี่น้องมันดูดเขาไป<ม>อืมป<ม>้าก<ม>ินเบิร<ม>์นปะ<บ>เนี่ยเบิร์ม my god เอาอะอเดี๋ยวจะไปกินน,น,น,น้ำอ่ะเนี่ยปะนี่บอกได้น้อพ่อแม่กัน้องป้าตัมีย่ากินแน่นใน,นเดียวกินได้กินแนนน้ำมันฉันอะเหน็มากมีแต่น้ำกับพักเบิร์ข้าสโซ่ันแนวแส <พอ S 2> <ะ>ียสบดิเสียบดิปรกบาเสีบดูไปมาปลากันเหนมาก เดี๋ยวคนมักหอยา <c oughs> ะกมเป็นบาวบ้านด้วยว่าอันเอ็มซีกูดอาเอ็นตีมาน่าก็จะเป็นบาวบานนี่แหละเอ็นตีมาบอกว่าเป็นห่วงแต่ <c oughs> สั้งเกตบึงพี่น,ะน้องกินย่งลกไปแต่สังเกตบึงบอกะม่กินได้ทำไรคือมันบะเขาจำภายในกินปั่นหนึ่งแลนะ้วลองกินไปอีกน่อย บาดนักต nah, ัวเองแข้งแห้งบอถ้าว่ากินเนี่ยตัวเองแข้งแห้งก็กินไปอีกเดิมอีสข้าจะบโบกินเนี่ยเจ้าฉีเป็นน้อยน้อยอย่างชงแจ้งชงแจงนั่นเคยเป็นอันนี้นะกอดบอกกันครัเติร์ไบท์กินนั่ยจำเป็นบอกันนะแต่กินพักกินนี่ยังอินชะดอกสะรัดวันนี้ขอว่าโอ้ยบอต้องบอจำเป็นดอก มันบุได้ได้เนี่ยสิไปก่อนอายุล่ะเดินให้กินที่ยังจะกินไปโดดกินไปซตัวแมนพิษมันเสือเบิ้ลจะหางยู่ะไรยังกินได้วต้องกินปลาแม่เป็นเนาะเอาสิปังความตื่นบอกหลายกับบได้เขาต้องสังเกตสุขภาพเอาเป็นกระบอกน้ำหน้าเขาใช้งตอนน้อยเฮ็ดเบียกบุได้ได้แปดสัปโมงเก้าสัปโมงเฮ็ดเบียบสลับมือบุเมนบุเมนบุได้ดอกเกลือพิการเข้าเบาอีกแบบหนึ่ง อันนี้ดตรเอเชียเขาจะบอกอีกแบบหนึง่งเขาก็ฟังดรเอเชียว่าไปดตอรอินเดียพวกเขาส่งไปรบสองดอกรอินเดียกิน,กนไรถเจ้ากินตัวใได้กินรดกินตัวดเจ้ากินโมได้แ้วมันพิษเลยกระอบอกกินเดี๋ยวนี้กับดตรสิริปินเนี่ยด็อกเตอรเอเชียทั้งนี่ยไปกระหูอาการของคนเอเชียอีกมันเลือดเทากับเลือดเขาบูคือกันได้พ่อแม่ไปน้องคน Asia, เอเชียเท่านี้มักกินเผ็ดกินเค็ม India, on the, on the doctor อินเดียเด้ออิรเอเอียดรเฟมีนคือดรเว้าแล้วเบิ่งเจ้าบ่ทรงสิเป็นหยังหน้าตาแดงูนแต่เดือายเดอดายนอยนึงเดือเบาหวานดูวเนี่ดริิปินประจําเจ้าเดอนีอืมตจด เนเตือนเข้ามากกับขามค่อบใจลายๆที่เป็นว่วเป็นไงแล้วตัวดวงนี้มันเคยเป็นเน่จะเป็นอยู่จะเป็นอยู่ล่ะเป็นเตือนจะมา้ากินได้จำเจ้านี่อันตรายคือววานะแต่ว่าเราเตือนบอกจอง้ากินได้เคยกินแต่วันว่างบากินจำได้มันเป็นมันพิษ นตัวอินเดียม okay. hmm, ันบอกว่าแบบฉีดกินคนอเมริกกินฉีดอย่างกินยังแล้วคนอีเซีย์นันต้องกินกินฉีดกินเข่าแล้วแบบก็าเลยขั้นความเพป็นยังไงนะเราตื่นเต้นทีโอ้ชีวิตเดือดพอแล้วเนื้อว่าไปไลายังไงมันยาวมันยืดอันเป็นห่วงคนเป็นภาวะด้วยกันโอเคพี่น้องมีแห้งคลิปไปยาวดันจะดงไหนบอกระชัยจะนอน อยู่ดีมีแห้งบ่ะจุกโขจุก้นพี่นอ้องนึ่ค่ะผ่านาใช่เปล่ขอบอกขอบใจพี่น้องทีงต่ติดตามเป็นห่วงกันสุขภาพคือกันนะพี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็นห่วงพี่น้องคือกันอยู่ใช้อยู่ใช้กันดีพี่น้องเป็นมาบอกว่าวันนี้เจ็บไข้ได้ป่วยกันมียังโทรมาเมนมาบอกกันนะพี่น้องเด้อขอบอกขอบใจได้หล,ลายกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะพี่น้องเพื่อเดี๋ยวไม่มีสตอรี่มาบอกห้ังทุกเดือนสวัสดี